อย่าปาก
แม่นอีตนเขา
สำบายดีพี่น้องหวัดดีหวัดดีคุณแม่หวัดดีจ้าหวัด
สำบายสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีคร
ดีคุณพ่อ เพิ่นัเอาอันเบิ่งแหน่พี่น้องจะว่าแม่นหยังแห
บ
แซ่บแซ่บ
น่
เนี่ยมาฝากเปิดเปิดงานมือแรก
มันเสียนี่แนวแซ่บ แซ่บครับ
พ่อโจเขียนขอเลยเด้นะ
ตอนรับ
ขอบคุณหลาย ๆเด้อพ่อ
ตอนรับ
เบิ่งแหน่
เด้อ
จะทิ้ง
เบิ่งแหน่
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
ตอนรับประยุทธ์
เบิ่งแหน่ปลากับ
แล้ว
ตอนรับบักลายูโรด้วยแก้วบอง
ไข่
ขอบคุณครับที่ยังก็กินดอกพ่อเอ้ย
กับปลาทอด
เออเบิ่งแหน่
เพราะมันมีแต่แนวแซ่บๆ
หอย หอยแมงภู่
ลองเทียบมึงรู้บ้ามันสดบ่ปลาทอด
หอยแมงภู่หอยแมงพลู
อยู่นั่งโล่งดื้อ
นี่เดี๋ยวผู้สิ้น
บ่ดื้อดอก
หอยแมงภู่พี่น้อง
แซ่บ
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ตลอด
รจนาแซ่บบ่
ย้อนใครก็อยู่ซื่อๆ
โอ้ยน้อ
เราจะน่าเจ้าก็ใครอัพคลิปที่เดียคลิปเพิ่น
อันไข่ไหมพ่อไข่แล้วก็ลูกสาวก็มาไข่อีก ก็เลยบ่ได้ไปบันแพงจักเทีย
ไปหมดเนี่ย อยู่โรงสามเดือนหนึ่งสามเที่ยแม่แม่
ไปตั้งบ้าน
ฉีดยา บ่จันบ่อยู่
แซ่บบ่อยู่ลูก
บ่ได้ทายเป็นเดือนเลยไหมคะ
อันใครเป็นแม่รถเจ้าบอก
แม่นจ้า
โอ้คุณแม่ยังสาวอยู่ตัวสัน
ปลาปิรันย่า
จ้า
สโลแมนเดี๋ยวก็สิ
รุ่น
อันนี้ปลาน่ะแม่ลูกปลาไอ้
สวยกว่านี้จังหน่อย
สาธุ
เพราะว่าเดี๋ยว
ปลาขาวม่นเหมือนเฮา
ปลาขาวมึง
อืมปลาขาวม่นเหมือนเฮา
อืมแซ่บแม่กินแล้วแซ่บ
ถือดังที
แซ่บ
อืม
อันนั้นดังห่าง
กินแม่อยู่ลูก
ที่ความอยากใครเต็มท้องเด้
ใครกิน
วางฉันจังซี่เด้ออยู่โลก
มาอีกแล้วฝนอยู่ลูก
เอาแม่
ไปเอาอันกระดาษอยากให้แม่นะไป
เอากระปุกก็ยกไปทั้งกระปุกเลยสิเอา
บ่
เอากินไปแดก
สีสีก
โอ้ยสุดเลย
แซ่บแม่แซ่บ
มันแห้งมาก
แซ่บแซ่บ
นี่ก็
สี
แซ่บ
สีคือกันมวนกรุ๊บ
ปลาแดกปั้นเอาเขาไปบายเอาลงเมียอีกเหรอ
อืมบ่ทัน
เอา
มาบัดนึงแล้วก็สิ
มาเขามาพี่แม่
ไปอีกแล้วแม่ มันกลับมาข้าวเดียวหนึงเด้
มันมันก็มาแบบแบบๆจังสิล่ะเดี๋ยวก็ไป
มาข้าวเดียวมันมาข้าวเดียว
ล่มทางมาแล้วก็ไป
สุดใจบองประเดียวพี่น้องเอ
มันจะไปมากๆสิละ
ปลาคือจัง
้ย
แต่ว่าอันนี้มาแรงนี่หรือมันสิบตก
อยู่หน้าเงี้ยตู้ได้ไหม
เออน้ำปลาน้อง
บองประแดกก็ยังบองประแดกบ้านเฮา
เนาะ
ปลาแดกอันซื้อเขาเจ้าโลละแปดสิบบาทซื้อเอาแตะตอนนั่นละบายแซ่บเพราะเป็นหยังวันนี้ต้มหน่อไม้ขึ้นไป
โอ้ย
หมู่บ้านนี่ผมหยุดได้ได้หมู่บ้านนี่
โอ้
หยุดลุงวิ่งอิงรับนั่งบ้าน
จ้า
อืม
กันขายของบ่ได้เบิ่งดีหยุดนอนเบิ่งซื่อ
บ่ได้เบิ่งว่าติ
นอนเบิ่งอย่างเดียว
ๆครับ
หยุดนอนเบิ่งคักๆเลยแม่นบ่จ้า
เออหยุดนอนเบิ่งรุ่นรับรางวัลโดยตรงเลยบ่เฮ็ดหยัง
รุ่นนี้แหละ
รุ่นอีหลาอย่างเดียว
ได้รางวัลสองรางวัลเลยล่ะว่าติ
เอ้พ่อปานนั่นถึงรางวัลที่หนึ่งพุ่นแล้ว
อืม
โอ้ว่ามวนอยู่ได้เนาะแปลก
เย้คือเฮาแล้วเนาะ
เฮาก็ลุ้นคือกัน
คือกันในคนเฮานี่ก็ได้
คือจังเฮาเสี่ยง้
รุ่นเด พุ่นแหล้ว
ดีใจปานเจ้าของรับเองหมดนี่ก็ดิ
ปานรุ่นมวยพุ่นแหล้วพ่อ
โอ้ว่าเอ๊ะมันแปลกอยู่ตัวนี่ว่า
ปานรุ่นมวยวะ
เฮาก็ฮักคือลูกคือหยังนี่เนาะ
คนเฮานี่
อืม
แม่นเอาเบิ่งยามใดน้ำตาออกยามนั้น
อืม ก็เลยได้ลุ้นเลยเลยได้เฮ
พูดสมัยแตะกี้เนาะ
ตีหนึ่งตีสองแล้วก็ยังเบิ่งหางเตียก็หลับปาแล้ว
ว่าแล้วขานั่งแต่งตัวแต่งหยังเขา โดยออร่านั่งกับต่างหูเด้บ่คือ
แม
แม่นอยู่
หมู่เด้
่น
แม่นบ่คือ
ผิว
ออ
หมู่
พรรณนั่งบ่คือหมู่นะ
ร่านางสิจับเลยเด้
แม่นเอาล่ะจับ
เออแต่ว่าขานั่งอยู่ธรรมดาสิก็
ก็ธรรมดา
กะกะเด็กน้อย
บ่บ่ได้บ่ได้
ก็คือเด็ก
ธรรมดา
เด่นหมู่นั่นแหละ
น้อยแม่นจ้ะ
ผิวก็คือจัง
แม่งเพิ่นแซ่บปลาแดก
ธรรมดา
จ้า
คนนางอยู่
ธรรมดาอยู่ว่าติ
แต่ว่าคันแต่งตัวเขาไปแล้วคัน
เพิ่นแซ่บปลาแดกสีกปลาแดกมาที่นี่โลเบิ่งแม่เด้อโล
เออ แต่งตนแต่งตัวเขา ไปแล้วนะพี่ไม้
อยู่เรือนก็จั่งซี้ล่ะแม่แซ่บบ่ค่อยสีกปลาแดก
แซ่บบ่เฒ่า เอาอันหน่อไม้กลับบัดนี้
ครับอยู่
หน้าตาผิวสีแล้วนี่เห็นออร่าจับทันที
มันเป็นตอนตอน มันบ่เค็ม
นั่นล่ะมันจัง
เลยแหละไอ้
เลยมันพ่อ
อีสานแท้
ลอยอยู่
โอ้แซ่บ
อันนี้คือกันล่ะบ่อันได้อันนี้หน่อไม้ก็หน่อไม้ไปหาเอาตัดจากขอมาเด้นี่
อืมเค็มให้
มื้อนี้ปลานิล
โยโรกับฮัดเว้าเก่งๆจังหน่อยลูกงามเล่นโซเชียลย่ามหยังนั่นน่ะ
บอกอยู่พ่อ
เฮาจังสิมีแฟนคลับพอเฮาเริ่มมีแฟนคลับมี FC แหละครับ
หน้าตาดี
ตานี่นะว่านี่ตานี่นะบักลากระทารับทรัพย์อืม
รูปหล่อ
บอกอยู่บอกอยู่บอ
รับทรัพย์ของเพิ่น
แต่ฮักอยู่ดอกเด็กน้อย
กว่าให้เว้าเก่งเก่ง
เฮาเว้า
บ่เผาบ่
เฮาต้องมีเฮาต้องสร้างตัวตนเจ้าของให้เขาให้เพิ่นรู้จัก
หัดเว้า แม่น
จ้องตา
เฮา
แม่ก็เว้าบ่เก่งแม่ก็ตะลิโตน
แล้วว่า
เอาง่ายๆว่าเห็นว่าไอ้พระเอกเข้มเล่าอันเบิ่งอันมาลงมาไล่เราก็มันสิหน่อยขนาดเรารุ่นใหญ่เลยครับสิเฮารุ่นนี้แฮงโอ้ยบ่
มันแซ่บแม่
มา
อึดคือกันนั่นล่ะ
เลาเว้าดีตั่วพระเอกเข้มเลาเว้าเป็น
แล้วเอาเกินแล้วเว้าหวาน
เบิ่งแหน่เราถ่ายลงคลิปเนาะเราเอาไปให้พ่อให้แม่แล้วเราประวัติจับเราถ่ายลงบ้าตัวบ่มันธรรมดา
แล้วเว้าดี
มาไล่เงินล้าน
ว้ายพระเอกเงิน
แล้วก็แล้ว
แล้วพ่อ
ล้านนั่น
ก็คือจังมานาสิมานาก็เล่นเล่นโซเชียลเก่ง
แม่นพระเอกเงินล้านพู้นเดะพระเอกเข้มอะธรรมดาเดะพระเอกเข้มพระเอกวัด
มานะ เออจังว่าเรามีอันนี้หลาย
เออ วัดที่ระโดด
พระเอกเข้มพระเอกวัดพระเอกเงินล้าน
น่ารักเบิด
ตอนหน้าฮัก
เขาเจ้าบ่ยิงเด้แม่
เพราะว่าคันเขามีตัวตนแล้วมันก็สิง่าย
เขาเจ้านี่ เจ้าน่ารัก
ลูกค้า
น่ารักทุกคน
โอ้ยบักหลาจักหน่อยก็บ่อึดดอก
ที่หูจักเฮานะ
มีเงินด้วยนะ
พี่เข้มนี่ต้องไปลงสสได้แล้ว
บักหลาจักหน่อยก็บ่อึดดอก FC หลาย
เออปีนี้ก็กันนี้แล้ว
แฮ่ง
เออ
หน้าทางดังคมรูปหล่อปานนี้โอ้ยผู้สาวจีนก้านหน้าเวที
แฮงเฮาสิแม่นๆจักหน่อยเฮาอย่าออกกระเทยก็แล้วกัน
ตรงนี้
ลูกไฟเต็มวงอยู่
ออกกระเทยมันหลายแล้ว
ลูกไฟเต็มวงอยู่
บ่แม่นจักหน่อยล่ะหิวกระเป๋าน้อยน้ำก้นนะ
ลูกไผขี่รถบัสเอาโลด
เจ้าของบ่ได้การเนี่ย
มาเก้าเดียวแล้วก็ไป
เออก็ยังใครแม่นว่ามีอันนี้พอได้สดแต่ว่า
ของแซ่บ
อืม
คันมาจั่งซี้แล้วบ่แห้ง
หาเขาวกินแล้วบัดนี้
ไทย
เอาหน่อย
มาอั่นเอาอันไปกินน่ะ
อีหยังเลยเหรอ
ลูกไผแต่ว่าขี่รถบัสเอาโลด
เนาะแต่ว่าถามว่าคันมันตกจังซี่เนี่ยยามมื้อแลงมันเศร้ามันบ่ตก
ท่าพระหยุดก่อน
ถ้ามันตกยามมื้อเพราะว่าคุมื้อมันบ่ตกจังซี่เด้
ย้ายก็ย้ายบ่ทันแล้วมันบ่าย
แม่บ่ทันดอกแม่
มันบ่ายแล้ว
คุมื้อมันบ่ตกแบบนี้
มันก็สิเมื่อยเขาเจ้านำนี่แหละ
แม่นไปเคี่ยวขอดอีกบ่ทันเวลาเพราะว่าเล่นตะเวนเด้
แม่น
อืม
อันนี้เริ่มเล่นแต่จักโมง
ยังไงเขาเจ้าเคี่ยว ก็สิเริ่มไปตั้งหกโมงแลง
หกโมง
หกโมงแหละก็เล่น
พู้นล่ะแม่
เริ่มหกโมงเลยเด้อค่ะ
เพราะว่าเราเล่นเนาะเวลามันน้อย
แม่นเวลามันน้อย
หกโมงนี่ก็จวดจ้าดฟาดบึ้มกันแล้ว
เวลาก็ อยู่หกทุ่มตีหนึ่งนี่เนาะ
FC เพิ่นก็มาตั้งแต่สี่โมงแลงเลยเด้แม่
โอ้ยจักหน่อยนี่คันแม่นว่าอันนี้ก็
มาแล้วค่ะ
มา
อืมมาซื้อเก้าอี้ซื้อหยังนั่งเบิ่งแล้ว
จักหน่อยก็ขายตั๋วเนาะ
แต่นี่ก็มาได้เด้นี่เจ้ามันก็เขาเจ้าก็มาแหละแต่ว่ามันเป็นฝนเป็นป่าเฉยอยากพูดจักว่ามาหน่อยมาหลายช่วงกีฬามานั่งอิงมานั่น
เขาเจ้าก็รู้เวลาเล่นเนาะ
ที่หลงมาอยู่เด้เนาะ
นั่นล่ะ คนแขกมาถ่ายรูปนั่นเราล่ะมาหลายแล้ว
แม่น
แม่คือจังเขาเจ้าบ่ลงโตกันนี่มันว่า
ฮู้โลด พอรถตู้มาซะนั่นล่ะ
อีหลงมันว่า
ไปเคลียร์ทางไหนน้ออีพ่อข้อย
ไปทางใดบุกับเจ้าของสถานที่รึใดบุ
เออว่าจังซี่มันบ่ทันได้ลงตัวบ่ต้องลงไปงานเพราะว่ามันค่าเวทีลงเวทีหยังก็ได้เป็นหน้าที่ของเจ้าอะ
ถ้าสมมุติว่าเล่นจักสองทุ่มนี่แม่นรถ
บ่มีเลตเพราะว่าเขาเจ้าเล่นตะเว็นเลิกตะเว็น
มันงานกรุงเทพบ่คือบ้านนอกเรา
บ่คือ
บัดทีนี้เรา
เดะท่า
บ้านนอกเด้อเฒ่า
เลิกหกทุ่มแล้วไปนอน
ว่าง่ายๆว่าคันสิว่าบ่ทันได้หิวนอนย้อนดอกครับ
อยู่ไสบัดนี้ เราเราไปนอนอยู่ไสบัดนี้คันเราเลิกแล้ว
แม่นอยู่บ้านเราก็บ่ทันได้นอนเดะ
เดี๋ยวกระทา
เพราะเล่นงานในกรุงเทพนี่ตีหนึ่งตีสองนี่ก็
ทาออกนี่ล่ะแม่นอนเล่นนำหมู่นี่ล่ะ
จ้า
โอ้
แล้วก็นอนเทิงรถแล้วก็ไปอีกตลาดหนึ่ง
โอ้แต่ว่ารถปีนี้ถือว่าอัปเกรดอยู่
หม้องหนึ่ง
จ้า
ขึ้นรถแล้วนอนเย็นสบายแล้ว
ถ้าอยู่ดอกยูโรได้นอนแอร์เนาะ
มันสำคัญว่ามีแต่หมู่เจ้าสีหนาวฝนตกตกหนาวดิแอร์นี่แอร์รถผมไปผมมันที่บัด
ผ้าห่มไผมันล่ะพ่อ
ไอ้โลขึ้นรถนำ
นำแม่
น้ำแม่ลางเที่ยก็ขึ้นนำพ่อยุทธแล้วแต่เพิ่น
แล้วแต่แล้วแต่เป็นซุงแล้วแต่เป็นแล้วแต่เป็นซุง
ไปนำมา ไปนำมา ไปนำมา
แล้วแต่เป็นซุง
อันนี้หลานชายบ่ทันได้ใหญ่ดอก
เป็นเป็นเป็นญาติทางเมติงสีบักหลายยุโรปนั่นเป็นไหนนะครับ
ขึ้นมัก แม่นจ้ะ
จ้า
อ๋อคือเป็นทางนี้ไปทางนี้เนาะเนาะ
มักบรรยากาศอยู่อั่น
มีญาติกัน
อ่า
อยู่เขียนลำตะคองขึ้นไหมงามงาม
บัดนี้คันคันเลิกก็พากันนอนอยู่นี่แจ้งแม่นบ่ยัง
บ่ค่ะไปเลย
ก็ไปงานเลย
เลิกก็ไป
เขาเจ้า
เด้แม่
งานต่อไปตั้งลำงานต่อไป
สถานที่ต่อไปไหมแม่
ไป
จ้า
ไปงานต่อ
ไปอัน
เพราะว่ามันต้อง
ต่อ
ไปต่อ
ลงของลงหยังเพราะว่าเขาเคลื่อนตัวกลางคืนนี่มันรถมันบาง
เลย
แม่นจ้ะแม่น
แม่นจ้ะ
สิไปลงไสแม่ติ่งมื้อมื้ออื่น
ก็
มื้ออื่นอยู่นินจา
มื้ออื่นว่าอยู่นินจาแม่น
นินจานี่ก็ออกไปหนี้ไกลๆนี้นินจากันไหน
อมตะ
จ้า
เดินถนนเทพรักษ์มานี่ก็ไปกับไอเดียวอะไร
จ้าบ๊ายบาย
บ่รู้ว่าสิทันบ่ทันแต่ว่าที่แน่ๆก็คันบ่ได้เล่นก็สิได้ไปนอนอยู่หั่นล่ะ
มาสิเออ
แม่น
เอาบ่
ไปนอนอยู่ตลาดลองมาสิ
เราก็ไปนินจาเลยตั่ว
เอาบ่ไปนินจาโอ้ยไปบ่ได้เขาจะไว้เฮาอยู่ดอก
ตลาดนินจา
นินจาไว้หม้องอยู่เด้ ตลาดลองมาซีเออเป็นตลาดเฮาเด้
แม่น แม่น
พี่น้องเฮาได้อยู่หั่น
สรุปแล้วสิได้เล่นบ่นี่
เออตลาด
แต่ว่า
ก็รอฟังคำสั่ง
ลงมาที่เออเป็นตลาด แต่มันก็กว้างพร้อมโอ้ยหมอง
แม่น
แม่นจ้ะ
จอดรถ
เออ
มาสิเออดีอยู่
แต่แกเพิ่นก็ดีดี มาเลยเมื่อไหร่ผ่านมาก็มาแวะพักผ่อนได้ตามสบายพะนะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า
เนื้อที่เขาเจ้านี่สุดยอดเลย
เดี๋ยวสิพาไปย่าง
สำหรับคลิป
ช้
แม่น
ตลาดใหญ่ลงมาที่
อปปิ้ง
แล้วอยู่หันมันเป็น
มาสิเออ
สำบายดีพี่น้อง
ตลาดปิดน้ำมันบ่ได้ยากน้ำผู้ใด